สวัสดีตอนสายสาย Chicken Model นะครับ ช่อง Chicken Model 55 นะครับ ตอนนี้อยู่ในที่ทำงาน นี่ครับ คูน้ำบริษัท NS นี่คือตอนน้ำไหลเชี่ยวนะครับ ไม่รู้อะไรกัด ขอดูนะครับ นี่คือน้ำสองทาง น้ำจะไหลเชี่ยวมาชนกัน เมื่อกี้นะครับ รูมันใบไม้หญ้าหล่นเต็มไม่ติด ผมไปดึงรูแล้วนี่รูทางนี้กับทางนี้ ระหว่างรูด้านซ้ายกับด้านขวามาชนรูกัน แล้วก็น้ำจะไหลลงมาในคูนี้นี่ครับ น่า ถามแล้วก็ทางนี้จะมาทางนี้นะครับ นี่ทีมงานวิศวะทั้งนั้นที่มาทำอยู่ครับ นี่ น้ำคึงระหว่างน้ำคึงที่ตะกร้า ตะกร้านี้เป็นตะกร้าที่ผมทาสีคนเดียว แล้วตะกร้านี้ไว้ใส่ปลา เขาเรียกว่าปลาทูน่า นี่ทางไหลน้ำนะครับ ครับ นี่ทางไหลน้ำด้านนี้ และนี่ที่ไหลไกลนี่คือทางไหลน้ำด้านนู้น และคือนั้นคือรูนั้นนะครับ นะครับ ตอนนี้ แล้วก็นี่น้ำคึงเต็มไปหมด แล้วก็ทางนี้ นี่อีกรูหนึ่ง บางวันก็มีน้ำเต็ม บางวันก็มีปลามั่งครับ เพราะว่า นี่ครับ โอ้ ทางที่เดินมาเมื่อแต่เช้า ครับ ครับ สวัสดีนะครับ ฝากช่อง Chicken Model ไว้ไงครับ สามแยกน้ำย้อย สวัสดีครับ